ไปที่ห้าครับโอ้ยตัวที่ห้าครับ ปลาตะเพียนครับ ออกแล้วครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องอนันต์ ชาแนล วันนี้เรามาตกปลา ที่คลองท่าลาดเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้มีทีมงานมาด้วยครับครบทีมครับวันนี้ ครับพี่แทนครับ พี่ก้อครับ
สวัสดีครับนะนะ
นี่ ทีมงานครับนี่ <laughs> วันนี้ครบทีมครับ จัดไป แปดคันครับวันนี้ โอเคเราไปชมการตกปลากันเลยครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังเงียบอยู่ครับ เดี๋ยวเราย้ายไป หมายแรก อี พี หนึ่งดีกว่าครับผม โอ้เอาแล้ว มาแล้ว ดูไหมพี่เนี่ย มาแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้โหไซส์สวยครับ มาแล้วครับไซส์ที่อันนี้ตัวที่ไหนแล้วพี่แทน
สี่
สี่เนาะ ตัวที่สี่ครับ อืม นี่ ไซส์สวยๆครับนะ โอ้เท่าเกือบเท่าฝ่ามือนะ โอ้โห เดี๋ยวผมไปเอากระชังมาให้ เดี๋ยว
มีย้ายฝั่งฝั่งนี้กิน
เออ กินดีกว่าฝั่งนู้นอีก ตัวที่สี่ เลย
กินไม่โฟม กินอะไร
ตัวที่สี่ครับ พี่ก็
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกองเชียร์ครับ มาแล้วครับไซส์ที่ห้าครับโอ้ยตัวที่ห้าครับ ปลาตะเพียนครับ สวยๆครับใต้สะพานเหมือนเดิมครับใต้สะพานครับ
ตีใต้สะพานเกินไปก็ไม่ได้หิน
อืม
ปี
เอาแล้วครับฝั่งนู้นครับ ฝั่ง ฝั่งนู้นเอาขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ เข้าดีมากครับฝั่งนู้น ฝั่งเราเงียบกิ๊บ <laughs> ลองย้ายที่ตีใหม่ครับ ลองย้ายมาตีด้านข้างนี้ครับ ตรงนี้ที่สูงเลยครับตอนนี้ นี่ ดูว่า จะกินหรือเปล่า ผมเอามาสองคันนะครับ เมื่อกี้ฝั่งตรงนั้นนะครับ ที่มี นานาเขาตกเขาเอกเขาลงเบ็ดอยู่ตรงนั้นนะ เห็นเขาขึ้นดีก็เลยลองมาใกล้ๆดู เอาแล้วครับ มาแล้วครับ
ติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ติดอะไรไม่รู้ ติดตอเลยพี่ โอ้โห
ก่อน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 
อ่ะไปกันไปกัน
ปลาได้อยู่แล้วแหละ
ไปกันไปกัน โอ้โห
ปลายังอยู่เลยเนี่ย
อยู่ไหม
เออแอบดึงกันอยู่เนี่ย
อ๋อมันดึงกันเหรอ
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างครับนานะ สำหรับผลงานวันนี้ตกปลาคลองท่าลาด อี พี สาม ครับ หมานไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ